สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเช้านี้นะครับ เช้าวันที่ 7 มกราคม 2564 นะครับ เช้านี้ก็อยู่ที่ที่พักสงฆ์หลวงตานะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มบิณฑบาตอยู่ที่ในที่พักสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการรับบิณฑบาตของหลวงตาบุญชื่น ในเช้านี้กันเลยครับ
เอาเจ้าออกทำไมพ่อไม่มาเอาเข้าออกจากมา
ตาเด้ Teman-teman.
นั่นหลวงพ่อปานสมัย พ่อปานสมัย
พ่อพันเดี๋ยวพ่อพัน เดี๋ยวพ่อพันก็หุ้มยาว่ามันเป็น
ยกมือขึ้น
ยกมือครับ
แล้วพ่ออะไรเนี่ย
ลงมา
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง วังน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตาปริตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณะระโสยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพะโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ตั้งน้ำโภชนาหารอาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขออุทิศให้ญาติโยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ถ่าย
มันบ่กินข้าวบ่อ่าน มาคนละอันนอนนะ คนละอันนอนหนา ย่าเขา เดี๋ยวจะไม่ละเตือน เขา ไม่ได้
เดี๋ยว
คนบ่มีโทรศัพท์
ตัวที่อยู่ภาคสูงนะ ของเอายังไง
อืม
สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับช่องแว่นสุขใจนะครับ มาชมบรรยากาศคนได้บุญเยอะวันนี้ครับ คนได้บุญเยอะวันนี้คือคนที่ล้างถ้วยล้างจาน หลังจากที่ รับประทานอาหารข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ที่ดินเนาะ
คนดูแต่ละมื้อนี่เจ้าเพิ่น ร้านซ่องเจ้าเพิ่มคนเบิ่งเจ้าก็เลยมื้อนึงมื้อนึงดิเพื่อทานว่า สี่คนห้าคนที่มันรอ แล้วเราก็แอบเฮ็ดนะ เราก็เริ่มเฮ็ดบ้านนี้เราไม่ได้สนตัวคนเบิ่งหลาเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องแว่นสุขใจนะครับ
เราไม่ได้ว่า
พี่น้องครับไปเบิ่งเจ้าของเด้อครับ อยู่ช่องแว่นสุขใจเด้อ <laughs>
คนเอาไปเบิ่งแล้วก็ ไปเลย เฮ็ดไปบ่มีคนเบิ่งเลยที่เราเฮ็ด3-4 มื้อนึงแล้วก็หาเหรอ
สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับช่องแว่นสุขใจนะครับ วันนี้นะครับก็มาดู นะครับทีมช่างนะครับ แล้วก็ ญาติโยมนะครับได้มา ปรับเกลี่ยพื้นที่นะครับ เพื่อปรับปรุงที่พักสงฆ์ของหลวงตานะครับ สำหรับเช้านี้ ก็ กำลังนะครับ ใช้รถดันดินนะครับเพื่อปรับปรุง ที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ย้ายกุฏินะครับของหลวงตานะครับมาไว้ตรง ข้างๆ ศาลาการเปรียญนะครับซึ่งกำลัง ดำเนินการก่อสร้างอยู่ ในขณะนี้นะครับ สาธุสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมฝากติดตามช่องแว่นสุขใจด้วยนะครับ จะอัปเดตข่าวคราวนะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับให้ กับท่านนะครับญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงตาบุญชื่นนะครับ ให้ท่านได้รับชม เป็นประจำนะครับฝากติดตามช่องแว่นสุขใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากติดตามช่องแว่นสุขใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ